เต้นเก่งรำก็ได้ แต้ว นำขบวนรำถวายเป็นพุทธบูชา หลวงพ่อโสธร เรียกได้ว่าตอนนี้หัวใจกำลัง in love หนักมากเลยล่ะค่ะ สำหรับคู่รักข้าวใหม่ปลามันที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆอย่างแต้ว ณฐพร เตมีรักษ์ กับไฮโซปณัย พรประภา และเป็นที่ทราบกันดีว่าหลังจากที่ทั้งคู่เปิดตัวคบกันนั้น ก็ดูจะหวานแบบหนักมากน้ำตาลยังอายเลยล่ะค่ะ และสำหรับแต้วแล้วในตอนนี้เธอได้เผยด้านที่เซ็กซี่ให้ได้เห็นกันอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าหุ่นเอยอะไรเอยก็ดูจะดีไปซะหมดเลยล่ะค่ะ แถมในเรื่องเต้นเธอคนนี้ก็ยังเต้นเก่ง เต้นดีแบบสุดๆ ล่าสุดแต้วได้เดินทางไปร่วมงานถวายเป็นพุทธบูชา ร่วมขบวนบุษบกเครื่องสักการะถวายองค์หลวงพ่อโสธร งานนี้เธอได้แต่งชุดไทยแบบจัดเต็มมากๆ ทั้งสวยแถมสง่างามราวกับนางฟ้าเลยล่ะค่ะ